คุณเป็นผู้ที่เริ่มทําเสื้อผ้าขายในอินเทอร์เน็ตหรือตั้งร้านเล็กๆยังไม่มีความรู้เรื่องการผลิตมากนักเรายินดีให้คําแนะนําและให้คําปรึกษามาแต่ตัวกับหัวใจแฟชั่นนอกจากนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเราถ้าลูกค้าท่านใดกําลังประสบปัญหาช่างออกงานไม่ทันหรืองานไม่ทันขายที่จำนวนเยอะๆต่อแบบลองปรึกษาเราได้ท่านเพียงสร้างแพทเทิร์นต้นแบบ เพียงแบบเดียวจากนั้นก็ใช้คำสั่งในโปรแกรมนี้เชื่อมโยงส่วนต่างๆของแพทเทิร์นเข้าด้วยกันพร้อมการสร้างสูตรการคำนวณเมื่อเสร็จขั้นตอนนี้ท่านก็เพียงใส่ตัวเลขของขนาดสับส่วนที่ท่านต้องการตัวโปรแกรมจะทำการสร้างแพทเทิร์นไซส์ใหม่ให้อัตโนมัติประหยัดเวลาโปรแกรมสร้างแบบเข้ารูปนี้เหมาะมากสำหรับผู้ผลิตยูนิฟอรม์ม หรือเครื่องแบบต่างๆโปรแกรมสร้างพเทิท์นและเกตไซส์อัตโนมัติสามารถใช้สร้างและเกตไซส์พเทิท์นได้ทุกชนิดโปรแกรมเป็นภาษาไทยมีความทันสมัยใช้งานง่ายเหมาะอย่างยิ่งกับงานเสื้อผ้าสมร็จรูปทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอุตสาหกรรมหรือเทเลอร์ประหยัดเวลาได้ผลงานในเวลาอันรวดเร็วสามารถเก็บต้นแบบไว้ได้ไม่จำกัด ปัจจุบันกำลังเป็นที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายทั้งในระดับมหาลัยและบริษัทเอกชนการเม้นทั่วไปถ้าสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์0 8 5 3 5 9 0 2 5 0หรือที email ่อีเมล it pattern 1 1 gmail com